สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมนะคะวิธีการนะคะดูแลรักษานะคะ ต้นมะพร้าวใบไหม้นะคะ ยอดไหม้นะคะที่เกิดจาก แมลงดำหนามนะคะ เขาได้ทำการไปไข่ใส่ยอดตรงกลางของมะพร้าวของเรานะคะทำให้ยอดเขาไหม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ จะมี2สาเหตุก็คือ เป็นแมลงดำหนามแล้วก็อันนี้ส่วนอันนี้จะเป็นเชื้อรานะคะ เชื้อราใบจุดนะคะที่ลุกลามนะคะ ก็จะมี2สาเหตุนะคะที่สำหรับการเป็นมะพร้าวใบไหม้นะคะ ส่วนที่เมย์พามาชมนี้จะเป็นสาเหตุการ เจาะกินน้ำเลี้ยงของแมลงดำหนามนะคะ ที่เขาไปไข่ใส่ยอดตรงกลางของมะพร้าวของเรานะคะ นี่นะคะ ภาพที่โชว์ขึ้นเมื่อกี้นี้นะคะ จะเป็นต้นนี้นะคะที่เขาได้ทำการมาไข่ใส่ยอดตรงกลางของเรานะคะ นี่นะคะ ผลปรากฏว่าก็คือนะคะ ยอดมะพร้าวทางมะพร้าวของเราก็จะมีลักษณะใบไหม้แบบนี้นะคะ ทำการสังเคราะห์แสงไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะ ถ้าเขาเป็นใบแบบนี้นะคะ ให้สันนิษฐานได้เลยว่าแมลงดำหนามนะคะ ได้ทำการไปไข่แล้วก็ได้ดูดกินน้ำเลี้ยงนะคะ ของเรานะคะ ทำให้ต้นมะพร้าวของเราชะงักการเจริญเติบโตนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ตอนที่เมย์ทำการรักษาดูแลแล้วนะคะทำการ หยิบนะคะ เอาแมลงดำหนามนะคะ ไปทำลายนะคะ เขาก็จะแตกยอดใหม่แทงยอดใหม่ออกมาแบบนี้นะคะ โดยที่ปราศจากแมลงดำหนามนะคะ อันนี้จะเป็นทางใหม่ที่เขาสมบูรณ์นะคะ นี่นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นร่องรอยนะคะ ของการดูดกินน้ำเลี้ยงของเขานะคะ วิธีการกำจัดนะคะ ก็ง่าย ๆนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ตามหาแมลงดำหนามนะคะ ตรงยอดตรงกลางของเขานะคะ แล้วก็ทำการคลี่นะคะ เอาแมลงดำหนามนะคะ ออกมาทำลายนะคะ เพื่อจะได้เป็นการลดการแพร่ขยายนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นนะคะ เขาก็จะทำการไข่นะคะ ใส่ยอดอ่อนของมะพร้าวของเรานะคะ แล้วก็ ตัวโตขึ้นมาเขาก็จะทำการดูดกินน้ำเลี้ยงของเราต่อนะคะ ทำให้ยอดมะพร้าวนะคะ ทางมะพร้าวของเราทุกก้านนะคะ จะเป็นใบที่ไหม้นะคะ แล้วก็ทำการสังเคราะห์แสงไม่ได้นะคะทำให้ต้นมะพร้าวของเราตายนะคะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นยอดใหม่ที่เขาแทงขึ้นมานะคะ ที่เมย์ได้ทำการดูแลไปแล้วนะคะ ก็คือเมย์ได้ทำการมาหยิบออกไปแล้วนะคะ หยิบแมลงดำหนามออกไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ทางใบใหม่เขาก็จะ ไม่มีแมลงดำหนามมารบกวนนะคะ ก็จะแตกใบสวยงามนะคะ นี่นะคะ ต่างจาก ทางใบที่เขาโดนแมลงดำหนามกินนะคะ ก็จะเหี่ยวแห้งนะคะ ใบงอแบบนั้นเลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากดูนะคะวิธีการดูแลรักษานะคะ มะพร้าวใบไหม้นะคะ ใบจุดใบลายนะคะ ยอดไหม้นะคะ ที่เกิดจากเชื้อรานะคะ เชื้อราใบจุดนะคะ เชื้อราใบไหม้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างนะคะว่าที่สวนของเราดูแลยังไงนะคะกำจัดยังไงนะคะกำจัดหรือว่าดูแล ต้นมะพร้าวที่เกิดจากเชื้อรานะคะ ว่าเมย์ใช้น้ำยาตัวไหนนะคะ ใช้ยาตัวไหนเพื่อเป็นการฉีดนะคะ พ่นนะคะทางใบมะพร้าวนะคะ รักษาเชื้อรานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมย์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดติดตามช่องนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระใหม่ๆ คลิปใหม่ๆจากทางช่องกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ